พูดผีสางนางไม้
อืม
พูดสิ
พูดผีสางนางไม้
ที่สิงสถิตอยู่ณแห่งนี้
ที่สิงสถิตอยู่ณที่นี้
ไอ้เหี้ย ขอให้ดลบันดาล
ขอให้ดลบันดาล
โผล่ออกมา
โผล่ออกมา
จงออกมา
จงออกมา
ถ้ามีอยู่จริง
ถ้ามีอยู่จริง
โผล่ออกมา
โผล่ออกมา
ตามติดชีวิตกู
ตามติดชีวิตไอ้แจ็ค ต้องไปไม่เป็นเลย
ตามติดชีวิตกู
ตามติดชีวิตกู
มาเอาชีวิตกู
มาเอาชีวิตกู
ลายสักของกู
ลายสักของกูเฮ้ยเฮ้ยเอาไม่ได้เหี้ยของปู่เขาไอ้สัตว์เดี๋ยวโดนเล่น
เอาไม่ใช่เหรอ
เออเอาของกูดิ
อ๋อโอเคโอเคโอเคงั้นก็ไม่มีอะไรหรอกมีแค่นี้แหละอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเคยร้องเพลงไหมสมัยนั้นอ่ะเดี๋ยวร้อง
ร้องเพลงอะไร
เพลงอะไรก็ได้เดี๋ยวผมคล้องพวงมาลัยให้
เออ อ่า
ขอเพลงอะไรก็ได้อ่ะปู่ อ่ะปู่ร้องเพลง
ฮะ อ่ะ
ปู่ร้อง
เฮ้ยไม่ได้ไม่ไม่
อันนี้เป็นไม้ไม้ไม้
ไม่กูดีกว่าอืมอ่ะชาติก่อนเราเคยเฮ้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 ยไฟไหม้แล้วไฟไหม้แล้ว
เฮ้ยท่านผู้ชมครับคือเมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะคือไฟลุกครับขณะที่กำลังร้องอยู่ครับคือผมงงเลยครับว่ามันมาได้ยังไงครับผมว่าต้องมีอาถรรพ์นางไม้ที่กำลังเล่นปู่อยู่แน่เลยผมว่า
จำเอาไว้เลยนะครับส้มระแวงแดงหลอนเขียวถอนฟ้าอ่อนทั้ง